รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบหูหิ้วนะครับ ยี่ห้อ Panasonic นะครับ โมเดล RX-M40 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวนี้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะฮะ ลังฐานสะอาดเอี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับ ฐานก่อน แล้วก็ฐานใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นฐานเบอร์ D 4ก้อนทดสอบเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกติเลข serial ทุกอย่างยังอยู่ ใช้ไฟ 220 โวลต์เสียบไปตรงบ้านเราได้เลยนะครับ มีสายไฟแถมให้พร้อมใช้นะครับ ตัวเล็กพกพาง่ายฮะใส่ถ่านได้นะฮะถ่านไฟฉายบ้านเราเบอร์ใหญ่สุดนะครับ เริ่มต้นระบบวิทยุเลื่อนมาขวาสุดจะเป็น AM นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลือกโทน อันนี้เสียงจะกังวานหน่อย อันนี้เสียงจะ drop ลงหน่อยนะครับ อันนี้ volume นะครับ ตรงนี้ volume ตัวนี้เป็นช่องไมค์หูฟังนะครับ เป็นเรื่องของความเสียงปกตินะครับ เครื่องจะมีรอยบ้างตามกาลเวลาสินค้ามือสองงดดราม่านะฮะ จะมีรอยตรงเนี้ยนะครับ แค่นั้นนะครับ จูนคลื่นอยู่ฝั่งนี้นะครับ <coughs> อันนี้ AM นะครับ
เราติดตามกันมาโดยตลอดกับรายการของเรา
เลื่อนมาตรงกลางจะเป็น FM นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะหน้าปัดถึง 108 เมกะเฮิรตซ์ AM ถึง 1,600 กิโลเฮิรตซ์ปกติเลยนะครับ
ได้อีก 9 สาขาจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อความโปร่งใส ในวงการบันเทิง
เสาวิทยุไม่มีหักงอนะฮะใช้งานได้ปกตินะครับ
นักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนรวมถึงประชาชนทั่วไป สามารถร่วมโหวตร่วมผลักดันบันเทิงวายสู่ระดับโลกไปด้วยกัน
เดี๋ยวทดสอบอัดจาก วิทยุลงเทปนะครับ กด play บน record นะครับ
มาร่วมโหวตให้กับนักแสดงที่คุณชื่นชอบ 4 สาขาและ 1 นิยายเรื่องโปรดผ่านทาง
อัดจาก วิทยุลงเทปหรือว่าอัดเข้าช่องไมค์นี่ได้นะฮะ
yntenaward.mcot.net ตั้งแต่วันที่
เลขเคาน์เตอร์ทุกอย่างเดินปกตินะครับ
24 ตุลาคมเป็นต้นไป 100.5 คืบหน้าข่าว
แล้วเลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็นเทปนะกอขวานะครับ
24 ตุลาคมเป็นต้นไป
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
100.5 คืบหน้า
เราจะกรอให้ดูนี่กอขวาเดี๋ยวยัดสูบนะครับ ดูเลขเคาน์เตอร์นะฮะ นี่กอขวานะครับ กอซ้ายนะฮะ กอซ้ายนะครับเลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ นะฮะเดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ กอซ้ายกอขวาเต็มระบบเลยระบบเทปเต็มระบบนะครับ
聞こえる声よ、私は会いたいあの人に。夢を見ては涙ぐむ私の恋、誰も知らない。瞳閉じれば浮かぶ。
เสียงสะดุดนี่เป็นที่ม้วนเทปนะฮะม้วนเทปโดนอัดทับหลายรอบนะฮะ
笑顔。
ปุ่มพอสปุ่มอะไรทุกอย่างใช้งานได้นะครับ
私は恋しい帰らぬパパが。
เสียงดีนะฮะลำโพงมันตัวใหญ่นะครับ จบการทดสอบแค่นี้นะฮะขอบคุณครับ